ค่ะ วันนี้ให้ดูต้นกล้าผักคะน้าพันธุ์นี้ ปีแรกทดลองปลูกเนี่ย น่าจะเป็นฮ่องกงหรือเปล่า ดูรูปทรง นี่ทรงไอ้ตามรูปเนาะ หรือจะเป็นคะน้าเห็ดหอมไม่รู้นะ ลองปลูกนี่ ต้นกล้าพร้อมปลูกแล้ว เพิ่งจะเตรียมดินเสร็จนะเมื่อกี้เนี่ย ว่าจะปลูกสองแปลง อันนี้ก็สี่ถาดก็ประมาณถาดละ 128 ก็ประมาณ 500 กว่าต้นกล้า นี่ ไซส์ขนาดนี้กำลังพอดี อันนี้ก็เหมือนกัน คดๆ งอๆ แล้ว มีทั้งใบจริงใบเลี้ยง ใบจริงสามใบละ นี่ใบที่สามกำลังงอกออกมาเนี่ย นี่ข้างใน ใบเลี้ยงคู่อีกสอง รวมแล้วก็เป็นห้าใบ สี่ถึงห้าใบกำลังเหมาะ ไซส์ขนาดนี้กำลังโอเค นี่ วันนี้อากาศแดดดีแต่ลมแรงมากเลย เดี๋ยวปลูกเสร็จแล้วก็จะทำอุโมงค์คลุม เอาผ้าขาวมาคลุม ถ้าไม่คลุมมันจะไม่โต มันจะไม่โตแล้วหนอนจะมาก่อนที่จะได้กิน ยิ่งอากาศอุ่นสลับหนาว อุ่นสลับหนาว ไอผีเสื้ออะไรนะ ผีเสื้อมันจะมาวางไข่หนอนเขียวได้ เดี๋ยวให้ดูแปลงผัก แปลงผักก็จะเตรียมดินนะ เตรียมดินไถดะ แล้วก็โรยปูนขาว เสร็จแล้วก็ทิ้งไว้ สัก2-3 วัน เพราะเวลามันน้อย เสร็จแล้วก็ มาใส่ปุ๋ยคอกก็จะเป็นขี้ไก่ แล้วก็ปั่น ปั่นทิ้งไว้ประมาณ2-3 วันเนี่ย รวมแล้วก็ประมาณ10กว่าวันได้ ก็ทำแปลงผัก หน้ากว้างประมาณ85เซนเพราะว่า พลาสติกนี่หน้ากว้าง95เซนเนาะ ความยาวไม่เกิน10เมตรทำสองแปลง ปลูกแค่นิดเดียวเอง แปลงนี้น่าจะไม่ปลูกเอาไว้ลงพริก อากาศ แดด แดดจ้าแต่ว่าหนาว หนาวลม ต้องรีบลงปลูกให้เสร็จ เพราะว่ากลางคืนมันจะได้ ผ่านน้ำค้างมันจะได้สดชื่นนิดนึง แล้วช่วงเช้าจะได้คุมอุโมงค์ เดี๋ยวบีบตรงนี้ ถ้าไม่บีบเราดึงออกมาเดี๋ยวมันจะขาด แค่นี้แหละ พลาสติกนี่จะเป็นแบบใช้แบบทางร้านเจาะมาแล้วนี้ระยะห่างประมาณ15เซน ตรงนี้เส้นผ่าศูนย์กลางตรงนี้ สภาพอากาศวันนี้หนาว น่าจะมีฝน พยากรณ์อากาศบอกว่ามีฝนช่วงบ่าย เดี๋ยวมาดูคะน้าที่ลงดินไปเมื่อวานเนี่ย ยังนอนราบอยู่ นอนราบเป็นหน้ากองอยู่ ว่าจะปักอุโมงค์ ปักอุโมงค์แล้วก็คลุมผ้าขาว ยังไม่ตั้งตรง เดี๋ยวสักพักก็คงจะยืดหาแสงเองแหละ วันนี้หนาว ลมด้วย วันนี้ 3 องศาช่วงเช้า กลางคืน 0 องศา ค่ะ การปักลงไปเนาะ ลงดินก็ประมาณลึกราวๆนี้แหละ ไม่แน่ใจว่ามันประมาณ 5-6 เซนหรือเปล่า หรือ 10 เซนไม่แน่ใจ ก็ปักลงไปให้มันมั่นคงนะ ให้มันแน่นก็พอ ก็โอเค ไม่มีปัญหาเนี่ย ก็จะเป็นแนวนี้ แบบนี้ ง่ายๆ กะระยะเอา ประมาณหนึ่งก้าวขา นี่ ปักลงไป นี่ แล้วก็ด้านนี้ นี่ แค่นี้ มันก็จะเป็นแบบนี้ ก็โอเคละ ตรงนี้ก็จะทำมุมนิดนึง ถ้าวันไหนมีลมนี่ก็ทำยากเหมือนกัน เพราะว่าทำคนเดียว ถ้าทำสองคนมันจะทำง่าย เอานี่กลับไปก่อน เสร็จแล้วก็จะดึงผ้าขาว ค่ะ จากนั้นด้านข้างจะใช้ดินกบ จริงๆมันมีเหล็กสำหรับเสียบกลับนะ แต่ว่าไม่อยากใช้ เพราะว่าอันนี้มันจะขาดด้านข้าง ถ้าใช้ดินมันจะไม่เป็นไร มันอาจจะเลอะดินนิดนึง แต่ไม่เป็นไร กบ ถ้าใช้ผ้าขาวมันจะดีหน่อย เวลาลมพัดมันก็มีช่องลมระบาย แต่ถ้าพลาสติกเนี่ยเราต้องเจาะรูระบาย